เดี๋ยวนี่นะทุกคนทุกคนฟังเลยนะครับเนี่ยมีคนถามว่า meeting อ่ะไม่มีผู้หญิงเลยเหรออ้าวเจด้าเคลียร์
ไม่มียองยอง
อ้าวมี
<laughs> มีมี มีเขาก็
นี่ก็
คือหลักๆอ่ะจะเป็นแบบว่าก็คือเสาเสาเสาห้าทั้งหกคน เสาเสาหกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาหกแล้วก็จะเป็นผู้หญิงไปเป็นเกสด้วยอันนี้คือเราเราบอกได้เลยเหรอ
เราบอกได้เลยครับก็คือเขาบอกเขาเขาแจ้งมาแล้วไง
บอกมี มี
เพราะส่วนมากอะทุกคนอะคือทุกคนก็อยากไปอยู่แล้วแหละแต่ทุกคนแบบตกใจว่าเอ้าทำไมไม่มีผู้หญิงเลยอะไรแบบนี
มี อ๋อมีค่ะก็
้
มีสมาคมแม่บ้านเสาห้าไปด้วยอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจด้วยนะคะเฮ้ยอยากจะบอกว่าแอบแบบ แอบดูสคริปต์แต่คือเรา spoil ไม่ได้เนาะ แบบว่าโชว์ของแบบว่า หนุ่มๆคือแบบว่าทุกคนต้อง ต้องประทับใจแน่น่ารักแน่ต้องต้องไม่เคยเห็นแน่เลยของจินนะเนี่ย
คือคุณว่าจะมีคนมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนปะ
มีเพราะว่า ซอยบ้านเราก็ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าคนแล้วเหมาไป กู กลัวไม่มีคนไปดูเจด้า ซื้อเอง
มีโหแฟนคลับคุณก็เยอะ
สุ่มคุยกับแฟนคลับ
เนี่ยพี่เจด้าสวยจังเนี่ย
ผ่านฟิลเตอร์ ชวนแก๊งสองห้าใครน้องอะไรเออชวนพี่ทับทีม
คุณเจด้าทำไมคุณไม่ชวนผมไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตบ้างอะ
จินอ่อนจินอ่อนมากจินอ่อนมากชวนพี่เกพี่การวันพรุ่งนี้สายเปย์ตอนแรกก็ฝากติดตามด้วยนะคะพี่เจด้าน่ารักขอบคุณค่ะ น่าจะพันบวกนี่ไงจินนะมีคนบอกว่าน่าจะพันบวก
อยากจะพูดทั้งหมด เนี่ยมีคนเนี่ยแฟนคลับตัวยงเนี่ยเจเจอะไรเนี่ยคิดถึงพี่เจด้า เอฟ ซี พี่เจด้าอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้องออกแล้วล่ะต้องเจอแล้วล่ะเจเจ ครอบครัวพี่จินอีกเหรอ
พี่เจด้าน่ารักโอ้โหทุกคนดูดิทุกคนผม คือตอนนี้ทุกคนไม่เห็นผมใช่ไหมผมค้างใช่ไหมมีแต่คนบอกเจด้าน่ารัก เจด้าสวยไม่อยากยังคิดถึงแตนอยู่เลย
เอาโอ้ยขอบคุณค่ะน่าจะเกินค่ะสุ่มคุยคุยกับแฟนคลับหน่อยเอาไหมเราคุยกับแฟนคลับไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ ดีครับทุกคนหมอเจด้าได้ไม่หนีผม
เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปรึกษาปรึกษาก่อนจริงนะคือสมมติว่าเรา
อ้าวผมกดไปแล้วอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเอาโอเคโอเคโอเคเอาเอาแฟนคลับมาก่อน
โอเคเดี๋ยวเราแฟนคลับคนนี้ก่อนแล้วค่อยคุยกัน
จินหล่อนี่ไงแฟนคลับ ชวนพี่การมัน
ไม่รู้เขารับไหมนะ
เอ้ยคนไหนอยากคุยด้วยกันนะนี่ไงมีคนชมจินนะเต็มเลย
จินกันแล้ว